dragon ball z dokkan battle。
สวัสดีทุกคนนะครับ ในวันนี้เราก็มาอยู่กันกับเกม Dragon Ball Z Dokkan Battle กันนะครับ ก็ในที่สุดวันนี้ก็เกมได้เปิดให้บริการมา จนถึง 10 ปีแล้วนะครับ ก็ถือว่ายาวนานมากเนาะถ้าคิดเป็นชีวิตคนเนี่ยก็คือ ตั้งแต่เด็กคนหนึ่งเกิดจนวันนี้เขาอยู่ป.4 แล้วนะครับ เราก็ แฟนๆ Dragon Ball ก็ผ่านทุกข์ผ่านสุขร่วมสุขร่วมเกลือกันมานานมากนะครับ ก็ 10 ปีแล้วเนาะโอเค ก็ในวันนี้เราจะมาเปิดกาชาฉลอง 10 ปีกันนะครับโอเค เดี๋ยวผมเพิ่งเข้าเกม ครั้งแรกเลยวันนี้ยังไม่ได้เข้าเลย นะครับ ก็เลยยังไม่ได้รับเพชร ที่แจกมาเลย มันก็จะมีในส่วนของ โอ้โห อะไรบ้างวะเนี่ย เยอะกว่าที่คิดเว้ย ก็คือมีจากไลฟ์เมื่อวานนี้นะครับ วันที่ 28 เนาะไลฟ์ฉลอง 10 ปีที่เปิดแอนิเมชันท่าไม้ตายของตัวฉลองนะครับ ได้ 77 เม็ดแล้วก็มี Top Grossing แล้วก็อะไรอีกก็ไม่รู้ มันเลยได้มา 160เนาะ เอาเรื่องอยู่นะ โอเค ก็เดี๋ยวก่อนอื่นเลย อะไรวะมันโหลดอะไรอีกแล้วเดี๋ยวนะครับ ไม่มีแล้ว ก็เดี๋ยวเราไปหน้ากาชากันเลย สำหรับตัวฉลองนะครับ อันนี้ part 1เนาะยังมี part โอ้ มีภาพแอนิเมชันให้ดูในหน้ากาชาด้วยว่ะเฮ้ย โอ้นี่ไม่เคยมีมาก่อนเลยเนี่ย คือต้องพูดก่อนว่าผมไม่ได้เป็นผู้เล่น Day 1เนาะไม่ได้เล่นมาตั้งแต่แรกนะครับ ผมมาเล่นเนี่ยตอนช่วงประมาณครบรอบ 4 ปี ก็คือที่ ตัวฉลองมันเป็น โกคู GT ไซยา4เนาะกับป๋าเบไซยา4ที่มันน่าจะเป็น LR ตัวแรกเลยมั้งที่มันมีเสียงพูดตอนที่ใช้ Active Skill อ่ะนั่นถ้าจำไม่ผิดมันน่าจะเป็นตัวแรกนะ ผมก็ เล่นเล่นเล่นมาเล่นได้อยู่สักปีหนึ่งมั้งแล้วจำได้ว่าตอนนั้นน่าจะตัวครบรอบ 5 ปีหรือเปล่าที่เป็นโกจิต้ากับ เบจิโต้ แล้วผมเปิดไปเยอะมากแล้วแม่งไม่ออกอ่ะ ตอนนั้นคืออยากได้โกจิต้ามากเพราะว่ามันเพิ่งแบบมีหนังโรงฉายไปใช่ไหมซูเปอร์โบลี่แล้วแม่งโคตรเท่แล้วผมเปิดไป เยอะในระดับ หนึ่งอ่ะคือผมไม่ใช่สายวานหรือสายเติมอยู่แล้วก็คือมีเติมเข้าไปเท่าที่ตัวเองไหวแล้วมันก็ไม่ออกผมก็แบบโหตอนนั้นคือกดลบเกมทิ้งเลยเลิกเล่นเลย แล้วก็เลิกเล่นไปประมาณครึ่งปีมั้งไม่ถึงปีสุดท้ายก็ เนาะก็คนมันชอบดราก้อนบอลสุดท้ายก็โหลดกลับมาเล่นอยู่ดี นะครับหลังจากน่าจะหลังจาก World Wide หรือไม่ก็ช่วง World Wide ที่มันเป็น โกฮังกับเซลอะไรประมาณนั้นแล้วก็เล่นยาวมาจนถึง ครบรอบ10 ปีแล้วนะครับโหนี่เป็นหน้ากาชาที่แบบครั้งแรกเลยเนี่ยที่มันมีอย่างเงี้ยปกติมันเป็นแบบเมื่อกี้คือมันเป็นตัวโชว์อย่างงี้เฉยๆใช่ไหมเนี่ยมันไม่เคยมี preview ภาพแอนิเมชันอย่างเงี้ยโอ้โหมิติใหม่ว่ะ คือผมไม่รู้ชาวเกมอื่นอาจจะอะไรแค่นี้ตื่นเต้นเหรอคนเล่น Dokkan ตื่นเต้นนะผมว่า อ่ะก็ แบ่งเป็น2ตู้นะครับอันนี้แค่ part แรกนะย้ำว่า part แรกนะครับสำหรับใครที่แบบว่าไม่ใช่สายวานที่คุณมีเพชรจำกัดอ่ะคุณอย่าทุ่มหมดนะเพราะว่าอันนี้ถือเป็นการ spoil นะครับแต่ผมว่าคนที่อยู่ในกลุ่มคนเล่น Dokkan อ่ะน่าจะเห็นกันหมดแล้วที่มันเป็น ไฟล์ resource ที่หลุดออกมาครับว่า part 2โกจิต้ามาแน่นอนแต่ว่ามันเป็นโกจิต้าจาก The Movie ใช่ไหมมันเป็นโกจิต้าที่มีวงแหวนบนหัวมันน่าจะมาจาก The Movie ที่เจอกับจาเนมบ้าเนาะมันไม่ใช่โกจิต้า โกจิต้าจาก canon อ่ะโกจิต้าจากซูเปอร์โบลี่อะไรเงี้ย ก็แล้วแต่ถ้าใครรู้แล้วไม่ชอบก็ทุ่มกับ part 1ไปเลยก็ได้แต่ว่า part 2นอกจากโกจิต้าจะมีใครอีกเราก็ยังไม่รู้เนาะตอนนี้รู้แค่โกจิต้าตัวเดียว นะครับโอเคก็ ของ part 1เนี่ย มันจะมีทั้งหมด3ตัวเนาะถ้าใคร ดู ในไลฟ์หรือเห็นภาพมาแล้ว โดย3ตัวก็จะแบ่งเป็น2ตู้นะครับตู้แรกก็จะเป็นนี่มันจะเป็นโกคู มันจะเป็นโกคูนำก่อนใช่ไหม แล้วก็ สามารถเปลี่ยนเป็นเบจิต้าได้นะครับแล้วก็สามารถเปลี่ยนเป็น super เบจิโต้ได้นะครับคือโอ้โหเอาจริง มันก็ไม่ใช่ตัวละครที่เราว้าวกันมากมั้งแต่ว่า ใน part 1เนี่ยผมให้ตัวนี้ว้าวสุดแล้วเพราะว่าแอนิเมชันไม้ตายมันโอ้โหมันโคตรเท่เลยอ่ะ ก็ แยกมาอยู่ตู้เป็นตู้ Dokkan Fest เนาะส่วนอีก2ตัวนะครับก็จะเป็น โกคู GT Super Saiyan 3ที่จะแปลงร่างเป็น Super Saiyan แปลงร่างเป็นลิงทองแล้วค่อยเป็นไซย่า4เนาะกับอีกตัวก็คือ ป๋าเบตาหวานนะครับซึ่ง อันนี้เนี่ยผมว่าแล้วแต่จริตแล้วแต่ความชอบแต่จาก ภาพแอนิเมชัน Super Attack เนี่ยคือ2ตัวเนี้ย สู้ super เบจิโต้สู้โกคูตู้ Dokkan Fest ไม่ได้เลย เอาอย่าง ตัวไซย่า3 GT ที่จริงมันดูดีมากนะมันโคตรเท่เลยแต่ว่า คือพอมันเปลี่ยนร่างเป็นไซย่า4มัน ไม่มีบทพูดของไซย่า4ที่มีเสียงอ่ะคือผมว่าตรงเนี้ย มันทำเรา fail มากนะที่มันน่าจะมีบท พูดที่มีเสียงให้สักหน่อย ผมว่าขาดแค่ตรงนั้นเลยแล้วก็เห็นคนเขาบอกว่ามันจัดทีมยากเพราะว่ามันเป็นผู้นำ ลิงยักษ์อะไรอย่างนี้นะครับส่วนป๋าเบตาหวานผมว่าจืดสนิท <laughs> แบบ คือเท่าที่ผมเข้าใจมันไม่มีแม้แต่ Active Skill ด้วยใช่ไหม มันไปลิงก์กับ Goku UI แล้วค่อยเป็นภาพแอนิเมชันร่วมกันเหมือน feel แบบ ป๋าเบ LR สีเหลืองของ มาจินบูซาก้าที่มันจะไปลิงก์กับโกคูไซย่า3แล้วก็มาใช้ มีภาพแอนิเมชันใช้ไม้ตายร่วมกันอะไรประมาณนั้น เนาะผมว่าป๋าเบนี่คืออันนี้ผมไม่นับว่า ตัวไหนเก่งยังไงอะไรเพราะผมไม่ค่อยสนใจตรงนั้นเท่าไหร่สนใจความเท่และความสวยของ แอนิเมชัน Super Attack ไว้ก่อนเป็นอันดับแรกนะครับก็เลยคิดว่า part แรกเนี่ย ผมจะมาทุ่มกับตู้นี้ให้หมดเลย ไม่หมดเพราะผมก็ไม่ใช่สายวานนะกะว่าจะเอาสัก3รอบก็คือ450เพชรเพราะต้องเหลือไว้ให้ part 2ด้วยนะครับ นอกจากว่า ถ้า super เบจิโต้ตัวนี้ ออกก่อน ก็จะเอางบที่ตั้งไว้ที่เหลือมาลงตู้นี้นะครับแต่ถ้าไม่ออกก็ ช่างมันปล่อยไปคือ ข้อดีอย่างหนึ่งที่ การเล่นเกมกาชามานานๆเนี่ยมันทำให้เรามีภูมิต้านทานที่จะปล่อยวางนะครับว่าแบบ ช่างแม่งไม่ได้ก็ช่างมันเดี๋ยวไว้ค่อยไปแลกตู้ทีหลังก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับโอเคเกินนานมากคือ เนาะไหนๆมันก็เป็นฉลอง10ปีอะเกมมือถือที่อยู่มา10ปีอะก็อยากจะพูดอะไรถึงมันซะหน่อยนะครับโอเคเดี๋ยวมาดูตู้นี้ที่จะกดกันก่อนว่า มีอะไรบ้างซึ่ง ตอนเปิดภาพตัวข้างตู้มาเนี่ยหลายคนนี่แบบ ขนลุกเลยนะครับขนลุกกับตัวไหน เดี๋ยวมาดู ก็จะมีตัวนี้นะครับเป็น super ไซย่า โกคูเนาะโอเคแล้วก็จะแปลงขึ้นมา เป็นนี้แล้วก็สามารถ มันอะไรนะ มันสลับ แล้วความอ๋อตรงนี้ใช่ไหม นี่อยู่ฝั่งนี้ อันนี้น่าจะ เป็น mechanic ใหม่เนาะเพราะมันไม่เคยมี แบบนี้ แล้วอันเนี้ยความว้าวอีกอย่างหนึ่งคือตอนที่มันสลับตัวแล้วมันเป็น กับตัดกลับมาหน้า interface ที่เราจะ เล่นแล้วเนี่ย มันมีเสียงป่าเบด้วยนะครับลองไปดูในไลฟ์ มันมีอยู่ผมได้ตอนผมเห็นแล้วเฮ้ยครั้งแรกเลยมันไม่เคยมีแบบนี้นะครับก็สลับแบบนี้แล้วก็กลายเป็น super เบจิโต้ซึ่งโอ้โห เหมือนงบของ part 1อ่ะมันเอามาทุ่มให้ super เบจิโต้หมดแล้วอ่ะแบบโอ้โห มึงอลังการชิบหาย นะครับ ไปก็ไปกดดูกันเอาเองเนาะถ้าเดี๋ยวมันจะเสียเวลามากไปแล้วก็ตัวนี้ข้างตู้นะครับ ซาตานแล้วตอนแรกอ่ะผมนึกว่ามันเป็นมีมเว้ยที่มันใส่โปตาร่ารวมร่างกับโกคูอ่ะ ปรากฏว่าแม่งของจริงผมแบบ มันกดดูตรงไหนวะตรงนี้เหรอ เดี๋ยวนะเนี่ย ของจริงแบบเชี่ยเอาจริงปะเนี่ย <laughs> แต่ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันเกมเปล่าแต่ปกติ ตัวละครซาตานเวลาคนหยิบไปใช้มันชอบเอาไปใช้หลบอะไรอย่างงี้ใช่ปะเหมือนแบบเน้นอัพหลบกันอะ มันหลบเก่ง ตัวต่อไป นี่อันนี้ผมก็ยังไม่มีเนาะอันนี้ก็อยากได้เหมือนกันเป็น3หน่อนะครับเห็นคนก็ว่ามันเก่งนะอันนี้ อันนี้โบลี่อันนี้ผมมีแล้วแต่ถ้าได้มาก็ โอเคก็เอาไปปลดทางแหละนี่เลยตัวนี้ <laughs> คือ มันน่าจะออกเยอะแหละแล้วคนบอกว่า ร่างก่อนแปลงคืออันเนี้ยตอนที่ถ้ามันได้แปลงเป็น เบจิโต้บลูแล้วอะโอ้โหท่ามันสวยมากแต่ว่าเห็นคนบอกว่าเงื่อนไขมันเยอะนะครับแล้วก็ก่อนที่จะแปลงได้เนี่ยมันไม่แข็งอะ ก็เลย คนก็รอมัน ECA อยู่แหละจะได้แบบภาษีดีขึ้นมาหน่อย อันนี้ผมก็มีแล้ว คู่นี้ก็มีแล้ว ป่าเบนี่ผม น่าจะเต็มหรือไม่ก็ ขาดอีกทางหนึ่ง ก็มีแล้ว ก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็มาดูตู้นี้หน่อยตู้นี้เอาจริงๆอ่ะ ถ้าไม่นับตัวใหม่ตัวข้างตู้ของตู้นี้น่าสนใจมากกว่าตู้ข้างบน หลายคนก็น่าจะคิด กันอย่างนั้นนะครับก็มีอันนี้เนี่ยโอ้ย สวยมาก ข้ามไปเลยนะแล้วก็ป่าเบตาหวาน จืดมากสำหรับผมเนาะคนอื่นอาจจะใครชอบก็ไม่ว่ากันนะครับเพราะว่าแต่ละคนแล้วแต่ชอบไม่เหมือนกัน นี่อันนี้ผมก็ยังไม่มีนะครับอันนี้ก็อยากได้เหมือนกันแต่มันดันมาอยู่ตู้นี้สิ แกมมาอันนี้ ยกให้เป็นตัวที่ผมน่าจะชอบ top 3 ของปีที่แล้วเลยเพราะว่ารอแอนิเมชัน ตอนที่นิโกมันลงมาจากฟ้าแล้วมัน ต่อย พุ่งใส่เซลล์อะแล้วเพราะว่ามิยาโนะมาโมรุเขาพากถึงจัดมันเท่มากก็รออยู่แล้วก็ได้มาออกแน่นี้อย่างเท่เลย ทรังอันนี้มีแล้ว โกฮังเด็กอันนี้เพิ่งได้มา แต่ก็ไม่เหมือนจะไม่ค่อยได้ใช้ คูลเลอร์นี่เต็มไปแล้วเต็มจนเหลือจนล้น นี่ก็มีอาจารย์เนมบ้านี่ผมก็ยังไม่มี เห็นโดนใช้บ่อยเหมือนกัน อันนี้มีแล้วก็หมดประมาณนี้นะครับโอเคก็เดี๋ยววันนี้มาลุยกันตู้ Dokkan Fest 450 เพชรก็จะได้ทั้งหมด120 โลเนาะถ้าออกก่อนจะย้ายมาตู้นี้แต่ถ้าไม่ออกก็โอเคเลิกเท่านั้นนะครับเพราะต้องเก็บไว้ part 2ด้วยเดี๋ยวไม่มีกด part 2นะครับโอเคมาเริ่มกันเลย โอ้โหมาถึงก็ลางไม่ค่อยดีอะแต่เพลงเปลี่ยนด้วยนะไม่รู้มีภาพแอนิเมชันอะไรบ้างนะครับเพราะพยายามไม่ไปดู spoil มาก่อนอยากตื่นเต้นตอนกดเอง โอ้โห มาถึงก็คาเมฮาเมฮ่าเลยเหรอ โอ้เป็นภาคเด็ก เป็นภาค Z อ่ะแค่เนี้ยว่าแล้วแม่งเปิดมาก็ลางไม่ค่อยดีเลย10 ปีทั้งทีขอ ปล่อย rate ให้นิดนึงไม่ได้หรอ ไม่หวังปลดทาง ขอแค่ออกตัวเดียว ขอแค่ออกตัวเดียวพอเลย ไม่ได้หวังจะว่าจะต้องปลด 79% อะไรขนาดนั้น โห จะไม่ปานีโอ้ใครอ่ะ อ๋อ ไคโอชินทิศ อะไรสักอย่างแต่ ยังไม่มี ตัวนี้ยังไม่มี เปิดมาได้ตัวใหม่เลยโอเคยังไม่มีตัวนี้ ยกไปก่อน ไป ขอหน่อยขอหน่อย โอ้ยมากันเยอะเกิน จริงปะเนี่ย ไม่น่าถึงนั่นเนี่ยว่าแล้วว่า โอ้ตายตาย ทางนี้ก็น่าจะยังไม่มีอะไร ขอตัวใหม่ได้ไหมตัว UR ธรรมดา ที่ยังไม่มี ใครอะบาดักโอ้ยตายห่าบาดักสีเหลือง ไป ครั้งที่3แล้วนะ โอ้ยโกเทนล่ะเพื่อนเอ๋ย ทำไมหนูมาคนเดียวล่ะทรัง อย่าเปลี่ยนสีหัวนะ เอาแล้ว ลุ้นกระจกแตกกันหน่อย ครั้งเดียวเหรอโอ้จบ ไม่น่ามีอะไร บีเดล โอ้โห <laughs> ตัวสีม่วง ไปละ150เมตรจืดสนิทยกเว้นครั้งแรกพอจะโอ้ อะไรวะเนี่ย อ่ะ เฮ้ย เอาจริงเหรอ โอ้โห ตาย เป็น40โรที่ โอ้ เศร้าจัด กลับไปใหม่ เอาใหม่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  มา เหลืออีก80โร มาลุยกัน นั่น บนดีนะกูบินคนเดียวก็ได้ คาเมฮาเมฮาอีกต่างหาก โอ้โห <laughs> กูชิบหาย ขนาดซาตานข้างตู้ยังไม่มาเลยอ่ะ ใครอ่ะ โอ้ แต่ละตัว วิสเหรอวิส หวังอะไรกับวิสได้ไหมวะ ถ้าวิสเคาะย้อนเวลาให้นี่ เฮเลยนะ เฮไม่ได้ ไม่ปานีกันเลย อ่ะร่างของเจ้าศึกร่างฟิวชั่น ออกแต่อะไรก็ไม่รู้ ใครอ๋อปัง ปัง <laughs> ปังตามโอจี้จังมาให้หน่อย300 เมตรแล้วนะ วิสใหม่อะ เอ้ยโอ้โหเอาจริงปะเนี่ย สงสัยจะคงคอนเซปต์ เกลือ ทั้งสีฟ้าอ่าฮะ ใครอ่ะ โอ้โห <laughs> โคตรเก่า เฮ้ย ท่านบิล เซน โคเรเดวาริตา โอ้โหโอ้ตายห่า <laughs> เฮ้ย <laughs> เรียบร้อย โอ้โหเรียบร้อย ขอบคุณครับท่านบิว มาตัวที่อะไร เรียบร้อย เย้ฉลองรอบนี้ไม่เกลือแล้วโว้ย โอ้โห เอ้ยใจนี่หายไปแล้ว โอ้โห ผมไม่เจอวิสมันมาย้อนเวลาให้แบบนี้มาเป็นชาติแล้วมั้ง คือ เรียกว่าเจอเซนโอซามะยัง น่าจะบ่อยกว่าแอนิเมชันวิสย้อนเวลาให้อีกมั้งผมว่า ไม่เห็นมานานโคตร เรียบร้อย ขอดูให้ชื่นใจหน่อย เย้ โอ้โห เดี๋ยวนะขอไหนได้แล้ว ขอชม ภาพตรงนี้หน่อยนะครับ เอาว่ะ เดี๋ยว นะเดี๋ยวดิ โอ้โหเป็นไงโอ้โห หมุนด้วยว่ะ ชิคกี้ นี่เป็นท่าที่ใช้นะที่ปล่อยลูกพลังไปแล้วก็ดึงกลับมาให้ มารวมกันที่เป้าหมาย โอ้โห เดี๋ยว เอาต้องเปลี่ยนกลับมาที่โกคูก่อนเหรอ เพราะว่าแอนิเมชันถ้ารู้สึกเหมือนถ้าเป็นฝั่งป่าเบป่าจะไม่ยอมรวมร่างนะครับจะไม่ยอมใช้โปตาร่าจะบด โปตาร่าทิ้งไปเลย ต้องให้เป็นฝั่งโกคูนะถึงจะยอมป่าถึงจะยอมใช้ถึงจะยอมรวมร่างนะครับ ขอดูภาพตรงนี้หน่อยสิ โอ้โห สุดจัด มาผมพอละ 55% นี่แหละช่างแม่ง <laughs> อ่ะตามสัญญามันออกในงบที่เรายังตั้งไว้นะครับก็เดี๋ยวย้ายมาตู้นี้หน่อยผมอยากได้โกฮังข้างตู้มากเลยเพราะว่า หรือจาเนมบ้าก็ได้2ตัวเนี้ยคือ2ตัวใหม่ ไม่ได้2ตัวใหม่ยังไม่เสียใจเท่าไม่ได้ไอ้ข้างตู้ไอ้เนี่ยไอ้โกฮังกับจาเนมบ้าเนี่ย อ๋ออยากได้โกฮัง ไป150เพชรกับตู้นี้ ดูซิว่าจะได้อะไรกับเขาบ้างไหม เอ้ย ยังไม่ต่างกันเลย เอ้าทำไมตู้นี้มันขึ้นด้วย super ไซย่าวะ ไม่เหมือนกันด้วยเหรอ ตู้นู้นขึ้นด้วยภาคเด็ก แสดงว่าตู้นี้ไล่ไซย่า1 2 3 4ขึ้นไปเหรอ และไอ้ตู้เมื่อกี้ไอ้ตู้ dokkan เฟสผมไม่เคยเกินขั้น2เลยนะไอ้ภาพที่มันออกมา เลยไม่รู้เลยว่า ลำดับต่อจากนั้นมันภาพมันเป็นยังไง โอ้โห ไอ้หยำฉามึงมาทำไมวะนะ มันต้อง <laughs> เป็นโกฮังมาดิ อ๋อเป็นก๊อตเลยเหรอ เอ้า ทำไมมันข้ามขั้นจังวะ โกฮังจาเนมบ้า2ตัวนี้ใครก็ได้ หรือ ไซยา3 GT ก็ดี ใครวะนะโอ้โหเก่าจัด มา50เพชรสุดท้าย โอ้โห ทั้งก็17กูโหจะปวด โอ้โหฮาเมฮาเมฮา ทุกรอบเลยนี่ว่า อารมณ์เหมือนเกมมันบอกว่า <laughs> มึงได้ super เบจิโต้ไปแล้วกูไม่ให้มึงแล้ว พอ <laughs> โอ้โหจีจี้ <laughs> มา ครั้งสุดท้ายครับรอบฟรี เฮ้ยเชี่ย เฮ้ย เบจิต้า
vegeta、力貸してくれ。
力貸してくれอุ้ยประโยคใหม่ด้วยนี่ว่า เป็นบูไหม เฮ้ยเอ้าเป็นหัวดำแสดงว่ามันจะขึ้นเป็น super หรือเป็นบูได้หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันLR ข้างตู้ก็ยังดีนะ ไหนๆก็ เป็นเบจิโต้แล้ว ลุ้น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  โกฮัง ถ้าไม่ออกหน้าตู้ก็ขอโกฮัง เล่นตัวด้วย ใครวะนะอ๋อบีเดล ตู้ท้ายเลยเหรอ เลื่อน ใครวะ ชี้ มึงไม่อยู่ มึงไม่มีภาพมึงด้วยซ้ำกี่นิ้วเอ้ย โอ้โห เน่าจัด อ่ะโอเคก็ ถือว่าไม่แย่เนาะเพราะว่าผมก็ได้ อย่างน้อยก็ได้ super เบจิโต้ตัวใหม่มานะครับโชคดีแล้วที่ไม่เจอไอ้สองนอที่มันอยู่ข้างหลังมุมขวาบนนู่นนะครับโอเคก็ สำหรับใครนะครับที่เป็นผู้เล่น dokkan dragon ball Z Dokkan Battle เหมือนกันนะครับจะผู้เล่นเก่าที่เล่นมานานหรือว่าหน้าใหม่หรือว่าคนเก่าที่เลิกไปแล้วกลับมาเล่น จะเปิดตู้ไหนจะเปิดตู้นี้หรือจะเปิดตู้นี้ชอบ ภาค Z ชอบภาค GT ชอบภาค Super อะไรก็ตามแต่นะครับก็ขอให้ สมความปรารถนาในปริมาณเพชรที่มีอยู่เนาะแล้วก็อย่าลืม save เพชรไว้รอ part 2กันด้วยครับ